ไงคะฉันแอนนี่ ฉันมีปัญหา และอยากให้พวกคุณช่วยมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นฟังเรื่องของฉันก่อนนะ ความเป็นจริงเหรอ <laughs> ไม่เคยได้ยิน ฉันใช้เวลาว่างทั้งหมดไปกับการเล่นเกม ว่าแต่จุดเริ่มต้นเรื่องราวของฉันไม่ได้สุขสันต์นัก ฉันไปปีนผาจำลองในยิมที่อยู่ใกล้บ้านตั้งแต่เด็ก คุณยายพาฉันมาสมัคร ท่านเก่งมากด้านนี้ตั้งแต่ท่านยังสาว ท่านภูมิใจแล้วก็คอยสนับสนุนฉัน และฉันก็ชอบทำลายสถิติด้วย รู้สึกเหมือนเป็นฮีโร่หรือว่านักผจญภัยสาวอย่างลาลาคอฟเลยล่ะ เอาน่าอีกนิดเดียว และแล้วฉันก็ชนะแล้วเทโย ฉันทำได้ดีมากค่ะ ที่จริงฉันเก่งกว่าทุกคนที่ซ้อมที่นี่ด้วย นั่นจีเซลเธอเป็นเบอร์สองเสมอ แต่เธอไม่เคยอิจฉาอาจเป็นเพราะว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดี high five หน่อยเพื่อนสาวฉันชนะทุกคนอีกแล้ว อาจเป็นเพราะว่าเธอไม่เคยชอบปีนเขา และมาปีนเพราะว่าปู่ส่งมา จะว่าไปปู่ของเธอเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ค่ะ เขาเข้มงวดมากๆจนเพื่อนร่วมชั้นต่างเรียกเขาว่าครูนิสัยเสีย แต่ว่าวันหนึ่งพวกเราก็เจอกับจุดแตกหักที่ไม่คาดฝัน พวกเรากำลังเตรียมตัวแข่งขันกันอยู่ ก็มีหนุ่มมาใหม่มาร่วมวงด้วย เขามีชื่อว่าแมทธิว โห เขาทั้งรูปหล่อรวยอารมณ์ขันมากเลยค่ะ เล่าแบบสั้นๆ คือฉันหลงเขาจนงอหัวไม่ขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าฉันคนเดียว จีเซลก็จองเขาตาวาวเลย ฉันไม่อยากจะขวางทางรักของเพื่อนเลย แต่ว่าแมทธิวดูจะสนใจแค่ฉันเท่านั้น นี่จริงๆแล้วเธอเป็น Google หรือเปล่าอ่ะ เพราะว่าเธอมีทุกอย่างที่ฉันตามหา จีเซลเสียใจมากแล้วก็กลายเป็นคนหยาบคายและห่างเหิน แต่ว่าฉันไม่คิดว่าเธออยากจะแก้แค้นฉัน ก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขันรอบต่อไปนั้น สาวคนหนึ่งจากกลุ่มเราเดินมาหาฉัน และบอกว่าเห็นจีเซลทำอะไรแปลกๆกับอุปกรณ์ safety ของฉัน ฉันไม่ได้คิดอะไรมากทั้งที่ฉันควรที่จะคิดได้เยอะ นั่นเพราะว่าตอนที่ฉันปีนไปถึงยอดของกำแพง เท้าฉันก็ลื่นซะได้ค่ะ สายเคเบิลของฉันขาดแล้วก็ร่วงลงมา ฉันสบายดีแหละ แต่ว่าขาของฉันหัก แต่สิ่งที่ฉันเจ็บใจที่สุดก็คือเพื่อนรักหักหลังฉันจะทำแบบนั้นกับฉันได้ยังไง ฉันติดแหงกอยู่บ้านสองสามเดือน ฉันนึกว่าแมทธิวจะมาเยี่ยมบ้าง แต่ว่าเขาก็เลิกสนใจฉันไปเลย โดนหักหลังสองต่อ ฉันตัดขาดจากเพื่อนจอมปลอมนั่นไปจากชีวิตเลย ระหว่างที่ฉันรักษาขาอยู่ ฉันก็เบื่อแล้วก็เริ่มเล่นพวกวิดีโอเกม ฉันติดลมมากจนขนาดหายดีแล้วก็ยังไม่เลิก ฉันไม่คิดที่จะกลับไปเล่นกีฬาอีกแล้ว อีกอย่างหนึ่งฉันกระโดดแล้วก็ปีนในวิดีโอได้เหมือนกันแถมไม่ต้องกลัวเจ็บตัวด้วย แอน ครูฮอโทรมาอีกแล้วนะ ใครนะ อ๋อ ครูนิสัยเสียเหรอ แล้วเขาว่าไงอ่ะเขาแสดงความกังวลต่อความสามารถทางวิชาการของลูก นี่ก็เกือบหมดปีแล้ว คะแนนลูกก็แย่ลง ลูกต้องตั้งใจเรียนให้มันจริงจังหน่อย อ๋อ ฉันใช้เวลาเล่นเกมเยอะมากจนเริ่มโดดเรียน แม่เอาแต่เทศฉันไม่ยอมเลิก เฮ้ย ฉันเองก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรนักหนาสักหน่อย แต่แล้วก็เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น ระดับมหันตภัยเลยล่ะ คอมพิวเตอร์ของฉัน crash ซะแล้วอ่ะ และความสำเร็จก็หายหมดเกลี้ยง แม่คะหนูอยากได้คอมใหม่อ่ะ แม่หรี่ตามองอย่างมีเลสไนและฉันต้องแปลกใจที่ท่านตกลง โอเคแอนนี่ แต่ว่ามีเงื่อนไข นี่แหละทีเด็ดเลย แม่บอกว่าถ้าฉันสอบผ่านทุกวิชาท่านจะซื้อ gaming คอมพิวเตอร์ตัวแรงให้ฉันเลยฮะของแค่นี้เอง ฉันตกลงที่ฉันต้องทำก็คือสอบให้ผ่านไม่กี่วิชาเอง ในวันถัดมา ฉันได้รู้ว่ามันไม่ง่ายแน่นอน ฉันไม่ได้เปิดหนังสือเรียนมานานมาก และฟังครูสอนแทบไม่รู้เรื่อง ฉันไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะ ให้ฉันช่วยมา นั่นคือจิม เขาตกหลุมรักฉันตั้งแต่ป หนึ่งแล้ว ถ้าให้ search คำว่าเนิร์ดในพจนานุกรมรับรองว่าเจอรูปเขาแน่นอน ขอบใจนะจิม แต่ว่าเอาไว้ทีหลัง ฉันเตรียมโพยสำหรับการสอบครั้งต่อไปเอาไว้เพียบเลย ฉันซ่อนเอาไว้ใต้เสื้อผ้า หวังว่าจะได้ผลนะ แต่ครูนิสัยเสียก็จับฉันได้แล้วก็หน้าบึ้ง ฮึม นั่นอะไรอ่ะ นั่น เออ หนูไปสักมานะคะ ชอบไหม ออกไปจากห้องเดียวนี้ ล้มครั้งเดียวก็ยังหยุดฉันไม่ได้หรอก ฉันต้องหาทางสอบผ่านทุกวิชาให้ได้ วันหนึ่งฉันเดินผ่านยิมปีนผาระหว่างทางเดินกลับบ้าน และทันใดนั้นฉันก็รู้ตัวว่าคิดถึงวันเก่าๆแค่ไหน ฉันคิดว่าจะกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งด้วย แต่แล้วฉันก็เห็นแมทธิวกับจีเซลผ่านหน้าต่าง แล้วฉันก็ได้สติ ไม่ ฉันอาจจะบาดเจ็บอีก ฉันเล่นเกมต่อไปดีกว่า ดังนั้นฉันต้องมีคอมใหม่ ระหว่างที่ฉันคิดหาทางใหม่เพื่อโกงข้อสอบ แม่ฉันก็นอนอยู่บนโซฟาและดูรายการทีวี แน่นอนอยู่แล้ว ท่านไม่ใช่คนที่ต้องดิ้นรนนี่ ท่านไม่ต้องทำงานหนักเพราะว่าคุณยายเป็นเศรษฐีที่ให้เงินท่านใช้ แฟร์ตรงไหนอะความฉลาดแกมโกงทำให้ผ่านทุกวิชามาได้ แต่กลับหลอกคุณนิสัยเสียไม่ได้เลยสักนิด ฉันต้องคิดทางออกแล้วอะฉันจะช่วยเธอเอง ถ้าเธอยอมไปเดทกับฉัน เอ้ย ฉันทำไม่ลงหรอก ไม่ได้ว่านะ แต่ว่านายไม่ใช่สเปกอะ อืม เฮ้ย ไม่มีทางเลือกนอกจากอ่านหนังสือเองแล้ว พูดตรงๆนะ นี่มันยากพอๆกับการล้มบอส final ในเกมเลย แต่ถ้าได้คอมใหม่มาก็คุ้มอยู่นะ และฉันภูมิใจที่ต้องบอกว่าหลังจากที่พยายามติวอย่างหนัก ฉันก็เห็นผลลัพธ์แรกแล้ว หลังจากนั้นฉันก็เริ่มอ่านวิชาอื่นดูบ้าง วันหนึ่งฉันถึงกับโทรไปบอกคุณยายเพื่อไปอวดหลังจากสอบผ่านได้สำเร็จด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้บอกเรื่องที่ตกลงกับแม่เอาไว้ หนูจะเป็นนักเรียนดีเด่นค่ะคุณยาย โอ้ ยายภูมิใจในตัวหลานมาก บางทีหลานอาจจะกลับไปปีนเขาได้นะ เอ่อ อาจจะนะคะ หนูต้องไปแล้วค่ะคุณยาย หมดค่าพักแล้ว ฉันเก็บมือถือลง ก็เจอกับจีเซลข้างๆ นี่เธอแอบฟังอยู่เหรอ เออเธอจะกลับไปปีนผาอีกครั้งใช่ไหมอ่ะ เออ แล้วทำไมอ่ะ กลัวกลายเป็นเบอร์สองอีกครั้งหรือไง ฉันรู้ว่าตอนนั้นเราไม่ลงรอยกัน แต่ว่าฉันมีเรื่องต้องบอกเธอนะ ในตอนนั้นคุณตาของเธอก็เดินเข้ามาหา เขาขมวดคิ้วใส่เราแล้วพูดกันว่าต้องเริ่มเรียนแล้ว จีเซลก้มหน้าแล้วก็วิ่งไปทันที อืม แปลกจังเลยว่ามา เมื่อถึงบ้าน ฉันก็บอกแม่อย่างมีความสุขว่าฉันสอบผ่านเกือบทุกวิชาแล้ว แปลว่าอีกไม่นานท่านต้องทำตามสัญญาที่ตกลงเอาไว้ หนูเจอคอมพิวเตอร์ที่อยากได้แล้วแม่ดีใจที่ลูกได้สติสักทีนะแอน โอ้โห เลขศูนย์เยอะจัง แบบว่าหนูสมควรได้ใช่ไหมะ เอิ่มฉันลูกแน่นอน ฉันมีความสุขมากทีเดียว และเริ่มเตรียมตัวสำหรับการสอบ final วิชาประวัติศาสตร์ ฉันมั่นใจว่าต้องผ่านฉลุยแน่ เพราะว่าคราวนี้ฉันรู้ต้องชนะยังไง ครูนิสัยเสียปลายตามองทุกคนในห้องแล้วก็มาจบที่ฉัน ทีนี้จะเอาอะไรอีกเล่า ครูได้รับสายนิรนามมาบอกว่าเธอพกโพยข้อสอบมาเพียบ แบบนั้นไม่แฟร์นะ ครั้งก่อนหนูโกงจริง แต่ว่าครั้งนี้หนูเตรียมตัวมาอย่างสุจริตเลยค่ะ เพื่อพิสูจน์คำพูด ฉันต้องเทของในกระเป๋าเป้ออกมา เพราะว่าไม่มีอะไรต้องปกปิด แต่ก็ต้องแปลกใจ เพราะว่าโพยโกงข้อสอบหล่นลงมา เพียบเลยฉันแทบไม่เชื่อสายตา มันมาจากไหนเนี่ย ฉันทำได้แต่อ้าปากค้าง แล้วครูก็ยิ้มอย่างเยาะเย้ยก่อนที่จะส่งฉันไปห้องครูใหญ่ นี่มันโรงเรียน survival เอาตัวรอดหรือไงเนี่ย ไม่ว่าฉันจะใช้วิธีโกงหรือไม่โกง ก็ทำเกรดดีๆไม่ได้เลยอะเฮ้ย หัวจะปวด ฉันเจอบทสนทนาที่ยาวและไม่น่าพิสมัยจากครูใหญ่ ระหว่างที่นั่งฟังแทบหลับเลยอะแต่สุดท้ายฉันก็พิสูจน์จนได้ว่าโพยนั่นไม่ใช่ของฉัน นี่มันไม่ใช่ลายมือหนูนะ มีคนใส่ความหนู ฉันได้รับอนุญาตให้สอบซ่อม ฉันประหม่ามากทีเดียวเพราะว่าครูไม่ยอมละสายตาจากฉันเลย แต่ฉันก็ทำได้สบาย พิสูจน์ให้เห็นเห็นเลย ฉันยังเหลือการสอบครั้งสุดท้ายรออยู่ แม้แต่หนอนหนังสืออย่างเจ้าจิมยังกัดเล็บอย่างกังวล ระหว่างที่เขาเตรียมสอบเลยค่ะ ฉันต้องหาให้เจอว่าใครพยายามใส่ความฉันก่อนที่เรื่องจะเกิดขึ้นซ้ำอีก เดาได้ไหมว่าฉันสงสัยใครยายงูพิษจีเซลไง เธอต้องกลัวฉันที่จะกลับไปยิมแน่ กลัวฉันแย่งตำแหน่งเธอ แล้วก็กลายเป็นที่หนึ่งอีกครั้ง เพราะงั้นเธอเลยพยายามทำลายชีวิตฉัน โดยมีคุณตาช่วยอยู่ นั่นทำให้ฉันยั่วมาก เลยจะไปประจันหน้า ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องได้คอมพิวเตอร์ gaming นั้นให้ได้ ฉันเจอจีเซลข้างประตูโรงเรียน เธอกำลังเอ่มทะเลาะกับคุณตาของเธออยู่ หลังจากตะโกนใส่ครูนิสัยเสีย จีเซลก็รีบหนีไปทันที แปลกจังฮะ ทะเลาะกันเรื่องอะไรจากนั้นจู่ๆก็เจอแมทธิวระหว่างกลับบ้าน ตั้งแต่ขาหักก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย ไงแอนนี่ ว่าไง ได้ยินว่าเธอกลับมาปีนเขาแล้วเหรอ โห ข่าวลือเมืองนี้แพร่ไปไวเหมือนกับไฟป่าเลยแฮะ คือไม่ได้ตัดสินใจหรอก ถามทำไมอ่ะ จีเซลเอาแต่คุยเรื่องนี้นะสิ ฉันว่าเธอกลัวการแข่งขัน ระวังเธอเอาไว้หน่อยก็ดีนะ ว่าแล้วต้องเป็นนางอ่ะ แมทธิวชวนว่าไว้ไปดื่มกาแฟกันบ้าง แล้วก็แยกกัน ในตอนนั้นฉันตัดสินใจเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเพราะอยากพักให้เต็มที่ก่อนสอบ final แม่คะฝันดีพรุ่งนี้เราต้องไปซื้อคอมกันนะคะ เริ่มวันถัดมาก็วุ่นวายเลยค่ะ อย่างแรกคือฉันตื่นสาย โทรศัพท์ฉันแบตหมด และนาฬิกาปลุกไม่ดัง หนูไปสอบสายไม่ได้อะแม่อาสาไปส่งฉัน แต่แล้วจู่ๆท่านก็เจอว่ามีคนเจาะยางรถของท่านซะได้อะจีเซลนี่ทำได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าฉันลงแรงมาเยอะแล้วจะยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ ดังนั้นฉันเลยวิ่งไปโรงเรียนให้เร็วที่สุด แต่ไปสายแค่นาทีเดียวเอง แต่ผู้คุณครูกลับไม่ยอมให้ฉันเข้าห้องสอบโถ่เอ้ยจบสิ้นแล้ว แต่แล้วก็ต้องแปลกใจที่จีเซลนั่งอยู่ใกล้ประตู จีเซลเธอเห็นเรื่องนี้แล้วก็เข้ามาปกป้องฉันใหญ่ อันที่จริงแอนนี่ไม่ได้มาสาย เธอไปห้องพยาบาลเพราะว่าหนูวานเธอ หนูกังวลมากจนปวดหัวขึ้นมา ให้เธอเข้าสอบนะคะครู แล้วก็ต้องแปลกใจที่มันได้ผลด้วย ครูให้ฉันเข้าสอบ และฉันก็ผ่านมาสวยๆเลย จากนั้นฉันก็เข้าไปหาจีเซลและถามเธอว่าเธอคิดจะทำอะไร ฉันไม่เข้าใจอ่ะเธออยากใส่ความฉันหรือว่าช่วยเหลือกันแน่ นั่นทำให้เธอแปลกใจ เธอบอกว่าไม่เคยอยากทำร้ายฉัน เธอไม่ได้คุยกับตาของเธอหรือว่าเจาะยางรถแม่ฉัน หรือว่าทำเรื่องที่ใหญ่ที่สุด เธอไม่ได้ทำอุปกรณ์ safety ของฉันพังในงานแข่ง ฉันบังเอิญรู้มาว่าแมทธิวอยากชนะการแข่งขันครั้งนั้นมาก และพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเป็นที่หนึ่ง เขาตัดเชือกของนักปีนเขามือหนึ่งในกลุ่มที่เขาเคยฝึกด้วย ฉันเป็นเบอร์สองก็เลยไม่ได้เสี่ยงอะไร แต่ฉันเป็นห่วงเธอนะ เพราะงั้นตอนนั้นฉันก็เลยไปเช็คอุปกรณ์ของเธอให้ ไอ้สารเลวนั่น ไอ้ขี้ขลาดเอ้ย เขารู้ว่าเอาชนะฉันอย่างขาวสะอาดไม่ได้ แต่ทำไมเธอถึงไม่คุยกับฉันล่ะ ก็ฉันโกรธมากที่เธอแพร่ข่าวลือเกี่ยวกับฉันนะสิ ฮะ เธอพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย คิดดูสิคะ กลายเป็นว่าคุณตาของจีเซลบอกเธอว่าฉันเอาเรื่องของเธอไปลือเสียหายหายลับหลัง อะไรกันเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าคุณตาทำแบบนั้นทำไม ท่านโกรธทุกครั้งที่เห็นฉันอยู่กับเธอ ใช่ ครูนิสัยเสียสมควรได้ฉายานี้แล้ว ฉันดีใจที่จีเซลกับฉันกลับมาคืนดีกัน เรากอดกัน และฉันก็เล่าเรื่องของฉันให้ฟัง แล้วเราก็พยายามคิดว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวป่วนชีวิตฉัน อืม ฉันนึกถึงจิมนะ เขาอาจจะแก้แค้นที่ฉันไม่ยอมไปเดทกับเขา แต่ว่าเมื่อจีเซลกับฉันไล่ต้อนเขา เขาก็ดูอึ้งไปเลยและสาบานว่าไม่ทำแน่นอน ไอ้โอเคแหละ ฉันเชื่อเขานะ การสืบสวนของเราถึงทางตัน เราก็เลยกลับบ้าน ในที่สุดฉันก็เอาใบเกรดไปให้แม่ดู และบอกท่านว่าฉันพยายามอย่างหนักมากและตั้งตารอรางวัลแล้ว ท่านยิ้มฝืนๆให้ฉันและบอกว่าจะซื้อคอมให้เร็วๆนี้ มาถึงช่วงปิดเทอม จีเซลกับฉันกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง และฉันก็ไปดูเธอซ้อมที่ยิม แต่ว่าฉันไม่กล้ากลับไปปีนเขาแล้ว ฉันโกรธแมทธิวมากๆที่ทำให้ฉันกลัวในสิ่งที่ตัวเองรักมากแบบเนี้ย จีเซลกับฉันพยายามทำให้เขาสารภาพออกมาว่าเขาเป็นคนทำลายอุปกรณ์ safety ของฉัน แต่เขากลับยิ้มเยาะเย้ย พวกเธอพิสูจน์อะไรไม่ได้สักหน่อย เฮ้ยหมอนั่นพูดถูก ฉันอยากจะเริ่มเกมใหม่เร็วๆนี้แล้ว แต่ว่าแม่ฉันก็เอาแต่ผัดวันไปเรื่อย ไม่ยอมซื้อคอมให้สักทีอ่ะ วันหนึ่งท่านสารภาพออกมาว่าท่านซื้อไม่ได้เพราะว่าคุณยายไม่ได้ให้เงินท่านแล้ว ไร้สาระนะฉันไม่เชื่อแม่ ฉันแอบเข้าไปในห้องทำงานของท่าน ท่านคงจะเก็บเงินเอาไว้แล้วก็แค่โลภมากเฉยๆ ฉันลื้อดูลิ้นชักแล้วก็เจออะไรที่น่าสนใจโพยโกง พวกมันดูเหมือนกับอันที่หล่นในกระเป๋าฉันเลยอ่ะ น่าสงสัยจัง โห เป็นไปไม่ได้ ฉันไปคุยกับแม่ แล้วท่านก็สารภาพออกมาว่าท่านอยากให้ฉันเลิกโดดเรียนมากๆ แต่ไม่คิดว่าฉันจะได้เกรดดีในทุกวิชาแบบนี้ ท่านซื้อคอมที่ฉันต้องการไม่ได้ เลยพยายามทำให้ฉันสอบตกสักสองสามวิชา ท่านเอาเรื่องของฉันไปฟ้องครู ปิดนาฬิกาปลุกฉัน แล้วก็เจาะยางรถยนต์ด้วย เพื่อให้ฉันไปสอบ final ไม่ทัน โอ๊ยไม่อยากเชื่อเลย นั่นทำให้ฉันเดือดมากจนถึงกับพูดไม่ออกเลยละค่ะ ฉันโทรไปบ่นกับคุณยายเรื่องนี้ และท่านก็คิดแผนแก้แค้นแสบๆขึ้นมาได้ แม่ของหลานขี้เกียจมากและชินกับการที่ยายให้อะไรหลานๆมาสั่งสอนเธอกันดีกว่า ยายบอกแม่ว่าจะมอบเงินทั้งหมดของตัวเองให้ ถ้าแม่ขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูงได้อย่างรวดเร็ว แม่หวีดอย่างดีใจ ระหว่างนั้นฉันก็ถูมือไปด้วย เดี๋ยวแม่ได้รู้เลยว่าฉันกับยายเตรียมอุปสรรคทั้งหลายเอาไว้ให้เผชิญหน้ามากมายเลยเลยค่ะแม่ฉันชอบนอนตื่นสายแต่เพื่อมรดกก็พยายามทำงานตรงเวลาฉันก็เลยเข้าไปป่วนฉันปิดนาฬิกาปลุกของท่านทำเสื้อเลอะเทอะแล้ววันหนึ่งฉันก็เข้าห้องทำงานแม่แล้วเริ่มเต้นจากข้างหลังท่านระหว่างที่ประชุมอยู่เพื่อนร่วมงานพากันขำแม่ใหญ่ตอนแรกท่านไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าแอนนี่ลูกทำให้แม่อายนะออกไปเร็วแต่ก็ต้องชื่นชมแม่เลยว่าท่านไม่ยอมแพ้และพยายามต่อไปท่านค่อยๆเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆและทำโปรเจกต์ดีๆด้วยถ้าแม่นำเสนองานให้เหล่านักลงทุนสำเร็จตำแหน่งผู้จัดการระดับสูงมาแน่นอนเอาจริงๆนะฉันแอบภูมิใจในตัวแม่มากและมั่นใจว่าท่านทำได้แน่แต่ว่าก็ถึงเวลาบททดสอบสุดท้ายแล้วระหว่างที่ท่านเตรียมตัวไปทำงานฉันก็เปลี่ยนไฟล์นำเสนอแล็ปท็อปของแม่ให้เป็นวิดีโอแมวฉันว่าแม่ต้องหาทางออกได้แน่เหมือนกับฉันไงระหว่างทางที่ไปทำงานคุณยายกับฉันก็สั่งพิซซ่าจากร้านป้าป๋าจอนและเตรียมตัวฉลองให้กับแม่พวกเราจะได้ยอมรับสักทีว่าเป็นคนป่วนท่านมาตลอดแต่แม่ก็กลับมาบ้านทั้งน้ำตาปรากฏว่าท่านเหวอไปเลยตอนที่เห็นวิดีโอตัวนั้นและเสนอโปรเจกต์ไม่ได้บอสของแม่เดือดแล้วก็ลดตำแหน่งเวรกรรม เอ่อคุณยายกับฉันมองหน้ากันแล้วก็ตัดสินใจว่าจะบอกความจริงแต่ว่าจู่ๆแม่ก็ทุบกำปั้นลงกับโต๊ะ รู้อะไรไหมแม่ไม่ยอมแพ้หรอกแม่จะพยายามเพื่อให้ได้งานอีกแต่ว่าครั้งนี้แม่ทำเพราะว่าชอบท้าทายตัวเองไม่ใช่เพื่อมรดกแม่สอนบทเรียนสำคัญให้ฉันเพราะว่าฉันก็ตั้งใจเรียนเพื่อได้คอมใหม่เหมือนกันแต่แล้วฉันก็ชอบเรียนขึ้นมา สาวๆยายภูมิใจมากฉันได้แรงใจมาเยอะมากจนในที่สุดฉันก็กลับมาปีนผาอีกครั้งจีเซลดีใจกับเรื่องนี้มากแต่รู้ไหมใครที่ไม่พอใจเจ้าบ้าแมทธิวไงเขาพยายามทำลายอุปกรณ์ของผู้เข้าแข่งขันก่อนที่จะแข่งขันอีกแล้วแต่ว่าครั้งนี้จับได้คาหนังคาเขาแหมแหมเกิดอะไรขึ้นหรอเขาโดนจับกุมและต้องทำงานบริการสังคมเป็นการลงโทษแม่ได้งานในฝันและในที่สุดก็ซื้อคอมให้ฉันได้สักทีฉันยังชอบเล่นวิดีโอเกมในเวลาว่างอยู่นะอยากรู้อะไรตลกตลกมากในที่สุดฉันก็รู้แล้วว่าทำไมครูนิสัยเสียถึงเกลียดฉันนักแล้วก็ไม่ยอมให้จีเซลมาเป็นเพื่อนด้วยปรากฏว่าตอนวัยรุ่นคุณยายฉันเอาชนะการแข่งขันปีนผาเสมอยอมรับเถอะพอลฉันคือที่หนึ่งฉันปล่อยให้เธอชนะต่างหากแหมยอมรับเถอะว่าเธอชอบฉันแต่เท่าปากแข็ง <laughs> อะไรของคู่นี้เนี่ยพวกเขาคุยกันแล้วก็ตัดสินใจเลิกผูกใจเจ็บกันแล้วครูเลิกเพ่งเล็งฉันและทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ฉันไม่ได้บอกว่าแม่โดนลดตำแหน่งเพราะว่าฉันเองคุณว่าฉันควรสารภาพไหมอ่ะหรือว่าปล่อยไว้แบบนี้ดี